พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยางตื่นมือเสาเห็นหน้าจังหวะยังอันนี้จังมันหักบอดเทียงแท้คือดำดังนิพพานอนันตามันหักกันดันแท้พันแปะแปลงเพศเป็นสมเวทโอคณิงเว้าอาวหาพี่น้อง โอ้ยแล้วว่าบุญเอ้ยบุญบุญศรัทธาเพิ่นทำนั้นเพื่อส่งดวงวิญญาณพระคุณทานได้ยินบ่ ผมย่อมือขึ้นขอ ดวงวิญญาณมารับรู้บุญสี ส่งที่หวัง แปลงแนวทางโอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยนะ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยละนาม แล้วจังสั้นละเด้อแม่เด้อเจ้าตายจากโลกนี้เหลือไว้แต่ความดีเป็นมุนมั่งอสังหาสิ่งใดเจ้าหาไว้ เอาไปนำบ่ได้ให้สองใส่รอบมอบให้ผู้อยู่บ้านลานลอนได้แบ่งกัน ก่อนสิไปเจ้าก็ยังสั่งไว้เลือกให้หน้าสวนมวนงัวคุ้ยไปเขาให้แบ่งกันเด้อลา อีเขาล้างเขาตู ขายเฮ็ดบุญหากูนอกนั้นให้สู่แบ่ง กันเด้อหน้าให้ใหญ่กุกสะแบงลงไปทั้งฟังมวยเอาไว้ให้พอสู ขายบอนคู่น้ำลุนพ้นกกจัดให้อายใหญ่ คู่ก่อภัยขายแล้วทรงดอกเบี้ยเหลือนั้นให้แบ่งกัน ขั้นสูขายได้หลายให้สูผ้ากันใส่หนีท่อกอสอให้มันแล้วไปน้ำแน่ เดือคำเดือ บ้านได้ดีเล่าแต่งไว้ ดีให้แบ่งกันอายผู้ใหญ่ให้เบิ่งน้องเอื้อยผู้ใหญ่ให้เบิ่งน้องยาวเปรียบกันหลายโกกหรือปลายเสมอกันดังสันกาบดำย่ามเล่าตายไปแล้วความดียังเหลือไว้ลวงหลายนะปอคูลูกผู้อยู่จังทำบุญอุทิศให้ โอ้ยขันบุญเสียได้ แม่นแม่เฮาโอ้ยเด้น้อโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนาโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยน้ำ อันนี้ถือว่า เป็นผัวที่ดีของเมีย เป็นเมียที่ดีของผัว เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ ย่ำพ่อแม่ตายไปกะสร้างน้ำกะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาทรงพลาไปให้ ถือว่าเป็นกุลบุตรกุลธิดาที่ดี อันที่ลูกบ่ดีได้มันเป็นจังใดพี่น้องลองเปรียบเทียบเบิ่งเพิ่นว่าลูกที่ดีกับลูกที่บ่ดีอันลูกที่บ่ดีพ่อแม่ตายขอนกะยังค่าบ้านบ่หอนไปฮอดป่า เถียงกันย้อนมุนนากูได้หลายมึงได้หน่อย มึงเลี้ยงบ่ซ้ำกู กูได้หน่อยมึงห้ามแม่ไปสาพันว่าเด้อกูได้หน่อยมึงห้ามพ่อไปสามึงได้หน้ากับสวนเฮ็ดบุญให้มันแล้วแนวบ่ปั่นเขาไอ้ ก่อนสิไตให้พ่อแบงกันเด้อแต่งไว้เบิดสุมองตายแล้วสู่สวรรค์ หน้าทงนี้ให้ผู้นั้น หน้าทงนั้นในผู้นี้พอเอาส่วนทางกลางทางหัวหน้าพ่อกะแต่งเฮ็ดบุญกฐินไว้ ย่ำพอตายไปแล้วให้ขายมูล หน้าลุงซุ่มอยู่ขอกอยู่ข้างปั่นไว้อยู่แล้วเด้อปั่นเรียบร้อยมันจังบ่ผิดกันสมกับเฮาเป็นคนเกิดดนกะคงรู้บางคนเป็นคนเฒ่าบ่ฮู้หยังจากยางห่อข้าวตอกข้าวต้ม งมเล่นบ่ว่าหยังเฮ็ดแต่งแก่เสียขอบูชาขันบักเบ่งผ้าพาน อ่านหาก็คงรู้ ลูกหลานถามพันข้าจอยไปถามเหมือนอีแม่แก อีแม่แกเข้าหมอสิไปสอบเพิ่นผู้ใด บัดผิดกับลูกไพ่กูเกิดก่อนซุ่มสูเขาว่าฟังความเฮา ความเฮา เลื่อนของคนเฒ่าเขาว่าฟังความเว้าแนวเฮาแต้มอ่อนสอนเด็กน้อยก็บ่ได้สมัยนี้พ่อตา นี่ละลองเปรียบเทียบเบิ่งพี่น้องอันผัวบ่หูจักคุณเมียเมียบ่หูจักคุณผัว มื้อนี้เพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญไปหาทรงพลาไปให้ ถือว่าผัวน่ะคิดระลึกถึงคุณเมียลูกเต้าระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่หูจักค่าของคนค่าเน้นแทนถือหมอสมานกะสิยอมือน้อมโมทนางโอ้ยน้ำเนี่ย เด้อพ่อเด้อผู้เป็นเฒ่าเป็นแก่หูจักตอนบันทายไข่มองฟังดีเฒ่ามาแล้วหูจักเฮ็ดบุญจังสีลูกต้องอยู่สุขโข โมทนา สาธุให้พ่อยืนยาวมัน โมทนา สาธุให้แม่ยืนยาวมันส่วนว่าหมอลำนั้น ขอแต่บุญดอกส่วนแบ่งไปแดงแดงคันผู้เฒ่า โอ้ยเอามาไว้ ว่าแต่งบุญโอ้ยเด้นอโอ้ยโอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ โอ้ โอ้ยละนาม สาธุ